รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทวินเฟรมร่วมกับธนาคารกรุงเทพ และ เมืองไทยประกันภัย The Mall Group Yamaha Carrier
คุณเริ่มเก็บข้าวของแล้วกัน เพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะย้ายไปอยู่บ้านใหม่ด้วยกันนะจ๊ะ
เฮ้ย พี่โกอยู่บนห้องครับ แต่ว่าล็อกประตูไม่ให้ใครเข้าเลยครับเฮีย
อะไรวะ ไอ้โก
คือเขาเพิ่งเก็บข้าวของไปเมื่อคืนนี้เองจ้ะเฮีย
มันไปไหนมันบอกมึงไว้หรือเปล่า
ไม่ได้บอกเลยจ้า
มึงเป็นผัวเมียกันน่ะ มึงจะไม่รู้ได้ไงวะ
คือ ฉันไม่รู้จริงๆจ้ะเฮีย ฉันก็เพิ่งคบกับเขาอ่ะก็เลยแบบยังไม่รู้นิสัยกันดีอะเฮีย
กูไม่เชื่อ ถ้ามันติดต่อมา มึงรีบบอกเฮียด้วยนะ เข้าใจไหม
จ้ะเฮีย
โอเคนะ
จ้า เดี๋ยวฉันรีบบอกเลยจ้ะ
ใช่ แล้วสิ ก็พี่มันจนน้องจึงไม่แล ไม่มี รักหญิงให้นั่ง น้องนางเราถึงไม่แพ้แม้ว่าเราจะเคย
อ่ะพี่ ครับ
ว่าไงเพก จำเพื่อนเก่าได้ป่าวะ
ไอ้เทิด ไอ้เทิดใช่ป่าวะ
เออ กูเองอะ
เฮ้ย
ครูครับ นั่นไอ้เทิดเพื่อนผมครับเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนประถมอะครับครู
สวัสดีครับพ่อครู
เออสวัสดีสวัสดีเพื่อนตั้งแต่เรียนประถมนู่นเลยเหรอ เออดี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 
ครับ
แล้วเป็นไงมาไงไปเจอกันล่ะ
พอดีผมเนี่ยมาดูที่แถวตลาดนะครับ ก็บังเอิญเนี่ยหันไปเห็นในพุทธเนี่ยมันขึ้นร้องลิเกอยู่ ผมก็ว่าหน้ามันคุ้นๆนะครับ ใช่จริงๆด้วยครับ
เออเออเดี๋ยวถ้าไงก็อยู่กินข้าวซะที่นี่นะ
ครับ
ครูครับ ผมว่าจะขอให้ไอ้เทิดมันพักอยู่ที่นี่กับผมสัก2 อาทิตย์นะครับ
เฮ้ยก็เอาสิเพื่อนเองไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนนี่หว่านะ <laughs> พักซะที่นี่แหละนะ ไม่ต้องเสียเงินไปพักที่โรงแรมนะ <laughs> มาเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันได้เลยนะ มาเชิญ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 เออนะมาเชิญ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 เลย
กินข้าวก่อนเว้ยนี่น้ำพริกหนุ่มสูตรเด็ดของที่บ้านเลยนะเนี่ย
เออ ไปลูกไปมีอะไรเอามาอีกเลยนะไป เอาเลยเชิญเชิญเชิญเลยพ่อหนุ่มเชิญเลย
นั่งก่อนนั่งก่อน
เออ คู่นะคู่นึงนะ
เซอร์ไพรส์สำหรับคุณนะเจน ค่อยๆเดินนะโอเคขอบคุณไม่ดี
ถึงหรือยังคะ
อีกนิดเดียวนิดเดียวนะครับ
ตรงไหนคะ
โอเค คุณอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
โอเคค่ะ
ค่อยๆก้าวหนึ่งก้าว เดี๋ยวนะ
อะไรคะเนี่ย ได้ไหมคะ
เซอร์ไพรส์ สำหรับเจนนะครับ
ทศ โห
เป็นไงบ้างคุณชอบไหมเจน
ชอบมากค่ะทศ โทษค่ะ
เป็นไงปะ
เจนว่าเฟอร์นิเจอร์มันดูแก่จังเลยอะค่ะ เจนชอบบ้านน่ารักน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ
อ้าวเป็นงั้นไป ถ้างั้นน่ะคุณก็ไปช็อปเฟอร์นิเจอร์ใหม่ตามใจคุณได้เลยนะคุณจะเอาโทนไหนสไตล์ไหน ผมโอเคหมดคุณจัดการเอาเองได้เลยนะจ๊ะ
จริงนะคะโทษ
จริงสิก็นี่เป็นบ้านเจนนะ
ขอบคุณค่ะ
งานลิเกไปถึงไหนละ
เดี๋ยววีคหน้าน่าจะเสร็จตอนหนึ่งแล้วครับพี่
ก็ดีนะ เร็วดีถ้างั้นเอางี้อาทิตย์หน้าพอมีเวลาว่างให้พี่บ้างไหม
พี่มีจ็อบอะครับ
เออ มันเป็นงานถ่ายพวกเครื่องประดับร้านเพชร
ถ่ายเครื่องประดับ จะไหวอะพี่มันคนละแนวเลยนะ
อย่าไปคิดมากเลยวะมันเป็นการถ่ายไวรัลง่ายๆมันเป็นงานของน้องสาวเพื่อนพี่ ช่วยหน่อย นะ
โอเคพี่
แล้วเป็นไงข่าวนี้ดังไปทั่วออฟฟิศ
ข่าวอะไรพี่
อ้าวก็เขาบอกว่าเองจะได้นางเอกลิเกเป็นเมียจริงปะวะ
โหพี่โทน พี่ก็ไปเชื่อไอ้พวกบ้านั่นน่ะนะแต่แล้วตัวปากดีๆทั้งนั้น
เฮ้ยไอ้รูปหล่อ หล่อจังละอ่ะไป นำบัตรเจ้าของร้านเพชร ต่อตรงไปเลย
เฮ้ยพุทธ มึงจะเปลี่ยนมือถือเหรอวะ
เปล่า กูว่าจะซื้อให้น้องว่ะ ก็เลยมาดูว่า ราคามันถูกลงบ้างหรือยัง
นี่ มึงมันเป็นลูกคนเดียวมึงมันไม่มีน้อง <laughs> มึงจะซื้อให้แฟนมันก็บอกมาเถอะนะ
แฟนอะไรวะกูยังไม่มีแฟนเว้ย
มึงจะซื้อให้แฟนใช่ไหม มึงบอกมาเลย
แฟนอะไรวะไม่ใช่แฟนเว้ยไปดูเสื้อผ้ากัน
ใครเพื่อน มึงซื้อเลย
ขอบใจมากนะเว้ย มึงเก็บตังค์ไว้เถอะ กูไม่ได้รีบ
อะไรของมึงวะ
ไป
ฮัลโหล คนเนี้ยเหรอไอ้เทิดที่มันทำไอ้โกอะ แล้วตอนนี้มันอยู่ที่ไหน
นี่เว้ย
โอ้ยเทิด มึงไปซื้อมาทำไมวะเนี่ย
เอานะเพื่อน เงินแค่ 4-5 พันเว้ยจิบจอย ถือว่าเป็นน้ำใจจากเพื่อนเก่ากันแล้วกัน มึงมีเมื่อไหร่นะเว้ย มึงก็ค่อยมาคืนกู
เกรงใจมึงว่ะ
พอเลยมึง ทำเหมือนกูเป็นคนอื่นคนไกลไปได้นะเว้ย เพื่อนฝูงกันเว้ย เรื่องแค่นี้ขี้หมา ไปขึ้นรถมาแล้ว ขึ้นรถ
ใจมากนะเว้ย
เออ
นี่ เมื่อไหร่พวกฉันจะได้ไปจัดปาร์ตี้ที่บ้านใหม่ไฮโซของแกสักทีคะยายเจน
บ้านฉันน่ะกำลังทำไว้เสร็จแล้วจะชวน
โอ้โห รอเลยค่ะเดี๋ยวจัดชุดรอเลยโอเคปะคะ เพื่อจะถามจริงเหอะไปทำมีท่าไหนเขาถึงซื้อบ้านให้แกแบบเนี้ย
นี่ฉันเจนจิรานะจ๊ะ
รู้ค่ะว่าชื่อนางสาวเจนจิราแต่คือกระบวนท่าไหนเหรอคะ
ฉันจะแต่งให้ได้แบบนั้นละ
ว้าว
เจนมีคนเอาของมาส่ง
ขอบคุณค่ะ
เออก้อยเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแล้วเตรียมตัวถ่ายได้เลยนะ
เอาเลยเหรอคะ
ใช่จ้ะ
ได้ค่ะ
ไป
เดี๋ยวมาใหม่จ้ะ
สู้ๆแก
Thank you.
พี่คะ ใครเป็นคนส่งของมาให้เจนคะ
รู้สึกว่าจะเป็น Messenger นะ
ฮัลโหล คุณเป็นใครอ่ะ
ผมเหรอ ผมก็เป็นแฟนพันธุ์แท้คุณไงครับ คุณเจนจิลา
คุณต้องการอะไร ทำไมมีคลิปมีรูปพวกนี้
ต้องการอะไรเหรอ ผมไม่บอกคุณทางโทรศัพท์ได้ไหม มันไม่ตื่นเต้นนะ
แกจะเอาเงินใช่ไหม จะเอาเท่าไหร่บอกมา
ผมไม่บอกจำนวนเงินคุณหรอกครับ คุณไปตัดสินใจเองดีกว่านะ ว่าของสำคัญกับชีวิตคุณขนาดเนี้ยควรจะราคาเท่าไหร่ดี
ฮัลโหล
สนับสนุนโดย Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชันใหม่เข้าใจคุณมากกว่าเดิม รถจักรยานยนต์ Yamaha Aerox Sport อัจฉริยะที่สุดแห่ง Sport Automatic
คือถ้าเรื่องมันเกิดที่นั่นเนี่ยผมยังพอเข้าใจได้นะ แต่นี่คือจะบอกว่าผีสิงอยู่ในฮาร์ดดิสก์แล้วก็ตามพวกเรามาถึงที่เนี่ยเหรอ
มันก็ไม่แน่นะพี่
มือถือเครื่องเนี้ย พี่ตั้งใจซื้อให้พินจริงๆ พินเก็บเอาไว้ใช้เถอะนะ เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็มีกัน